สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้เนาะค่ะก็เป็นมื้อวันที่ 10 กรกฎาคม พศ 2566 ค่ะมื้อนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ได้มาอยู่ที่วัดปู่ 72เนาะค่ะเพื่อจะพาท่านผู้ชมเนาะค่ะมาติดตามรับชมแนวทางปู่ 72เนาะค่ะงวดวันที่ 16 กรกฎาคม พศ 2566 ค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะปู่ให้ 05 เข้าตรงๆเนาะค่ะงวดนี้เฮาก็มาติดตามรับชมกันอีกเนาะค่ะ แต่ว่าปูให้มาแล้วชุดหนึ่งเนาะค่ะปูว่ายังเหลืออีกชุดหนึ่งเนาะค่ะปูว่าจังมาตามเนาะค่ะแม่หมูก็มาแล้วเนาะค่ะผู้ชมค่ะมาเบิ่งน้ำกันเนาะค่ะว่าปู่72จะให้เป็นตัวไหนเนาะค่ะผู้ชม
แดดวันนี้แดดออกแล้วนะครับเนาะหลังจากฝนตกมาหลายวัน
ค่ะเข้าไปรับชมรับฟังน้ำกันค่ะ
กราบนมัสการครับปู
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับ
เจริญพรเจริญพร
ค่ะสาธุค่ะ
อีกชุดหนึ่งลงให้แล้วเนาะปูเนาะ
ลงไปแล้ว
ลงให้แล้วเต็มสูตรแล้วพี่น้อง
สูตรสองสูตรหนึ่งสูตรสอง
ครับผม
เนี่ยที่มันมา
ครับอันนี้ สูตรหนึ่งนะครับปู
มาแล้วสูตรตารางบัดนี้
สูตรหนึ่ง ครับ ปูไฮมี่05 06 15 16นะปูเนาะ
แม่น
ครับนี่สูตรสองตารางมาแล้ว โอ้ก็อยู่ในชุดนี้เนาะปูเนาะ05 06 15 16นี่ครับ
แม่น
ชุดนี้ก็เป็นบนล่างเหมือนกัน
คือเลขสองชุดเรียนชุดใดก็ได้
ครับปู ครับผม
ถ้าชุดมี กันคือเครื่องค่ากับไอ้เลขชุดนี้
ครับปู
มันสิมีเลขชุดหนึ่ง
มีชุดหนึ่งนะปู
แม่นชุดใดก็เรียนได้งวดนี้
ครับผม เอา8 3 4คือบะมี่ในนี่ปู
มันนั่นสูตรของมันเด้มี3กับ 4มันเด่นนะ3กับ4เด่น
ครับ เด่น3กับ4
แม่นถ้ามองตัวจับคือเขาบอกที่แรกกันแหละ
ครับ
8 8กับ9มันใส่3กับ 4 นั่นแหละ
ครับผม
พอเลขบนเลขล่างมันสีห่างๆกันนะมันจับใส่กันไม่ได้
ครับปูแต่ว่าทั้งสองสูตรนี้เป็นบนล่างได้คือกัน
แม่น เลขชุดใดก็ได้
กับตัวบ่ปู
ตอนนี้เนี่ยก็คิดว่า
กับตัวบ่ครับ
สูตรนี้บ่ต้องกลับ
ครับ
แต่สูตรนี้กลับนี่
ครับสูตรหนึ่งตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ05 06 15 16 นะครับเนาะ
แม่นตรงถ้าตอนนี้กลับ
มีโอกาสมาตัวเก่าทั้ง05ทั้ง16บ่ปู
แม่น ตอนนี้เนี่ยคือ คิดว่า1หายแหละเพราะ
15
แม่น15นี่
ครับ
150 915นี่สองตัว
15อยู่แล้วปูของมันนี่จะเป็น150เนี่ย
นี่สองตัวนี่มันเล่นได้นี่ก็
<laughs> ครับปู
ถ้าศูนย์มากๆกับมาเก่านะ
ครับผม
นั่นแหละ
นะครับในตารางปูก็จะมี38
นี่ฮะ
38มี5มี6มี0มี1ผมมาจังซี่ปู งวดเนี่ย บ่แน่อาจจะเป็น650อีก
มันก็เป็นไปได้นี่เพราะว่าเลขอันที่เพิ่นนั่น
ครับ
ขุดอันพาไปขุดบอลมันว่าให้ได้ 150แต่ถ้าฟันได้เป็นโตมันตรงดิมาแม่น
ครับ ตรง งวดที่แล้ว
แม่นถ้าส่วนมากมันสิบอกมันออกงวดตามหลังคือ 50เฮาเลยลงไว้ไหมนี่150นี่
ครับ ครับผม อีกสูตรหนึ่งนี่ท่านผู้ชมครับ 8
ตามมันก็มาในคำนวณที่เก่านะ
83 84 93 94ได้พี่น้องได้มีสูตรหนึ่งสูตรสอง
คือส่วนนี้เอา ล่างหลายก็บน
สูตรนี้เน้นล่างนะครับเนาะสูตรนี้เน้นล่าง
แม่น คือ เน้นล่างกันบนไว้จักหน่อย
เน้นคู่ใดละปูคือบ่เห็นมี
มันก็อัน4คู่นึงเดี๋ยวสิเน้นให้
ครับ โอ้94ครับปูวงให้ 94
แม่น เอาตัวที่บ่ลงนะ94 93ไปแล้ว
94 93ปูอ่ะ
แม่นกลับไปนำ
ครับผม แต่ผมมักสูตรนี้ปูสูตรหนึ่ง
มักอยู่ตาเลข
ผมมัก
เดี๋ยวนี้มันมีสองหน้าไหม
ครับปู
หน้าบนหน้าล่างนี่เดี๋ยวนี้
ครับ
แม่น <laughs> คืออยู่นี่เลขสองส่วนมันทั้งสองเด้
อืม ครับปู
นั่นแหละ ส่วนหนึ่งไปบนส่วนหนึ่งไปล่างอยู่นี่
ครับ บ่ท่านฝันบ่ปู
มันกับ
ฝันบ่
เป็นล่างๆจำได้แน่ว่าได้แน่นะแม่นว่ามันบ่นั่นดอกมันบ่
จังไดล่ะปู อืมงวดที่แล้วคือฝันได้คักแต่
มันก็จำลางเที่ยมันความฝันจำบ่ค่อยได้ไหม
อืม ครับผมอืม
สมัยมันบ่ค่อยจำอะล่ะ
อืม <laughs> งวดที่แล้วปูวาเนาะครับเนาะฝันว่าผู้เฒ่าขุดน้ำสางเพิ่นว่า150เมตรเพิ่นว่า
แม่น
นี่ครับ 150 เมตรก็เลยจับมาชุดนี้บ่ปู
150นี่ก็เลยเอามาลงไว้คือเก่า แม่นตาสมัยมันกันถามานั่น
อืม
ตาฝันส่วนมากมันจะออกตรงๆนะมันบ่เคยนั่นก็เลยสงสัยนะเพราะว่า
ครับ อืม
มันเข้าเลขคำนวณเฮา
ครับปู
งวดนี้ก็เลยเอามาไว้คือเก่า
ในล็อกปูมีบ่พี่น้อง
มันบ่รู้จักเที่ยดอกเลข
ในล็อกก็มีที่ปู83นะครับแต่ว่าปูเน้นล่างบ่ปูสุดเนี่ย
เน้นล่างกันบน
เน้นล่างกันบนนะครับเนาะ
เพราะว่าเน้นล่างหลายกว่าบน
อืม
คือสูตรหนึ่งนี่สูตรหนึ่งสิไปล่างสูตรหนึ่งสิไปบนนะ
ครับถ้า94นี่มาล่างได้พี่น้องกับ84เพราะว่าชุดบนนี่มี83
แม่น
93นี่ถ้าไปบนคือ83กับ 93
แม่นเฮาก็เอาตัวนี้สองตัว
ครับถ้ามาล่างนี่ครับอันนี้เป็นล็อกบนนะครับเนาะเลขล็อกเลขเด่นบนปูนะครับถ้าลัก8ถ้าเบิ่งตามนี่พี่น้อง83คือมี83 84บ่มี
แม่น บน นั่นแหละ แม่น แม่น
84ไปได้ล่าง93 93มีท่านผู้ชมครับนี่ชุดบน94บ่มี94ไปได้ล่างปูละว่าให้เน้นล่างตัวนี้เน้นล่าง สูตรนี้ครับ05 06มีพี่น้อง
ให้เน้นบน
ให้เน้นบน
แต่ว่ากันล่างเล็กน้อย
15 16ก็มีครับถ้าเน้นขึ้นเน้นบนพี่น้องสูตรนี้ <coughs> นี่คือล็อกปูนะครับเนาะล็อกหลักศูนย์ล็อกหลักหนึ่งนี่05 06พี่น้อง มีในชุดบน
คือนี่สองตัวนี่ตัวมันบ่ออกนี่
เสียงหมากยังรนนะปู
15
บักบก
บก
บักบก <laughs> ต้นบักบกไง
<chuckles> ต้นบักบกใหญ่อยู่
โอ้
แต่กี้ไปเฮ็ด เฮียนเฮ็ดซ่านบ่ได้ แต่ว่ามันบก
อืม บกติปู
ถ้าสมมุติเขาจะไปเปลี่ยนชื่อขี้ตัวสมคนรวย
อืม
ว่าเอิ้นต้นเต็ม
ต้นเต็ม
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 <laughs> โอ้ยญาติกันว่าซั่นนะ
<laughs>
อืม
<laughs> บ่ได้ไปปลูกไว้อัน
อืม
เจริญว่าซั่นมันเต็มเด้เขาจะเอิ้นเฮ็ด
<laughs> ต้นเต็มติปู
แม่น
คันว่าต้นบกนี่บ่มีไผอยากได้
แม่น อย่าดิเอิ้น
เฮ็ดแล้วมันลด
แม่น
มันบกมันบ่ขึ้น
มันบกมันลด
เขาจะเลยเอิ้นต้นเต็ม
ต้นเต็มผู้ใดก็อยากได้ <laughs> ต้นบักบกพี่น้องปูว่า
ได้แล้ว
เอาเนาะครับท่านผู้ชมนี่ครับสองสูตรนะครับเด้อสูตรที่สองปูให้มาแล้ว ล็อกในปูนี่ FC ถามหากันมีครับ38 38 มีหามีหกมีศูนย์มีหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมในสูตรปู กับตาขันผู้ใดมักจับ18นี่ดังเลขดังเข้าเจ้า นะครับแต่ว่าปูนี่จับ83 84 93 94ชุดนี้เน้นล่างนะครับเนาะเน้นล่าง
ถ้าหนึ่งมานั่น15 16สองคู่เท่านั้น
15 16เท่านั้นบ่ปู
แม่น
ครับผม
แปดนี่ใส่หลักร้อย
อืม
ถ้ามาคือมาตัวนี้
แปดขึ้นมาหลักร้อยที่ปู
แม่น
อืม
ถ้าขึ้นบนเด้เนี่ย
ครับ ถ้าขึ้นบน เนาะครับท่านผู้ชมบ่มีสองสูตรปูงวดเนี่ย ไม่มีสองแต่ศูนย์มี
สองถ้าร้อยมาคือ สายาอีกนะ
ครับ72นะปูเนาะโอ้ยเจ็ด
แม่นถ้ามาเลยตัวเดียวคู่เดียวแม่นถ้าร้อยมาคือได้เกตสองตัวเดียว
ครับ อืม ครับ
แม่น
ชุดสามตัวเด้อพี่น้องเด้อสามตัวเน้น915นะครับเนาะ915 150 15 150เนี่ยยังได้ปูเอาชุดเก่ามาบ่ชุดความฝันบ่ปู
สุดความฝันมามันก็อยู่ในนี่บัดนี้เห็นปะ
ที่ผู้เฒ่า ครับอยู่ในล็อกเนาะปูเนาะ
แม่น ถ้าเลขอันเลขคำนวณกับเลขอันนั้น
ครับ
มันเป็นไปได้นะถ้ามาอาจมันมาได้
ครับปู
ขามันเปลี่ยนทางนะเปลี่ยนทางเดินนะ
ครับ
ส่วนนี้ถ้ารถมาเป็น150นาที
ครับ
มันหลายงวดแล้ว
อืม
ถ้าบ่รถก็
ดูรถคันนี้เล่นบ่ปู
แม่น
จะมา05ตัวเก่าอีกบ่ครับท่านผู้ชม
เท่านั้นแหละมันก็เลขสี่คู่นึงเลขบ่หลาย
ครับ ชุดนี้เน้นบนชุดนี้เน้นล่างพี่น้อง
แม่นครับ
ครับ แคปหน้าจอท่านผู้ชมครับ <coughs> ปู72นะครับเนาะชุด3ตัวตัวเน้น915ได้พี่น้องเด้อ915ตัวรองคือ150ครับมี2สูตรสูตร1 05 06 1516เน้นที่0615สูตรนี้จะเน้นบนพี่น้องกับกันล่างแต่ว่าเน้นบนครับอีกสูตรหนึ่งนะครับสูตร2 8 3 8 4 9 3 9 4เน้นล่างแต่ว่ากันบนครับสูตรนี้กลับตัวด้วยนะครับเนาะสูตรนี้ปู่บอกตรงๆสูตรบนนี่ตรงๆเด้อพี่น้องเด้อสูตรแรกนี่ตรงๆนะครับ
ถ้าผู้อันวิ่งเนี่ยคือ6 6กับ9นะ
วิ่ง6กับ
แม่น
9ครับวิ่ง6กับ9พี่น้อง
เพราะ6นี่ถ้ากลับหัวมันสิเป็น9ทันที
ครับวิ่ง 6กับ 9นะครับเนาะชุดนี้ปูเน้น94พี่น้อง
ที่เราเลยมา นั่นแหละ
เน้นล่างกันบน
6 ก็มันก็สิมา606 0616
ชุดบน ครับปูเอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับเนาะกราบขอบบุญขอบคุณปูพี่น้องพอกันคลิป
ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเนาะค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องเนาะค่ะแม่หมูก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดี รวยๆเฮงๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะอย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะพอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ